สวัสดีค่ะ เช้าวันหยุดนะคะ วันเสาร์วันนี้จะพามาอัปเดตต้นดอกวิสทีเรียนะคะ ที่ปลูกในกระถางค่ะ ตอนแรกมีสี่ต้นนะคะ ตายไปสองเหลือสองต้นค่ะ วันนี้จะทำการตัดแต่งกิ่งแล้วก็ยกออกจากน้ำนะคะ ที่แช่น้ำไว้ เพราะว่าเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ก็เลยจะยกออกนะคะ นี่ค่ะ เหลืออยู่สองต้นนี่ ดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหญ้านี่แหละค่ะ เป็นหญ้าถอนทิ้งนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือ นี่เป็นหญ้า อันนี้เราม้วนไว้นะคะ ที่มันเป็นเครือยาวๆ อุ้ยหักซะแล้ว ม้วนไว้ อันนี้จะตัดออกนะคะ ตัดทิ้ง นี่ค่ะ ที่มันเป็นเครือยาวๆแบบนี้ เนี่ย เครือยาวๆแบบนี้ อันนี้อย่าตัดทิ้งนะคะ ถ้าเราปลูกลงดินนี่มันจะเครือยาวและใหญ่มาก นะ เนี่ย ม้วนๆไว้ อันนี้ก็เด็ดทิ้งค่ะ เด็ดทิ้ง เนี่ย ถ้าดอกมันจะออกดอกแถวนี้นะคะ แต่จะออกดอกหมดหรือเปล่าเราไม่รู้นะ เนี่ยค่ะ มันจะออกดอกแถวนี้นะคะ ก็จะยกออกจากน้ำด้วย ยกออกตั้งข้างนอกนะคะ อันนี้ซื้อมาปีที่แล้ว สองต้นนี้ซื้อมาปีที่แล้ว ซื้อมาปีก่อนนู้นสองต้นตายไปแล้วค่ะ วิสทีเรีย เนี่ย สีม่วงอ่อนๆนะคะ ปลูกได้ค่ะ หลายคนถามว่ามันมีพิษใช่ไหม ปลูกได้ไหม มันมีพิษก็จริง ปลูกได้ ถ้าเราไม่กินนะคะ ไม่กินเข้าไป ไม่เคี้ยวใบของมัน ไม่เคี้ยวดอกของมัน ก็ไม่ทำอันตรายกับเราค่ะ จับได้แต่ต้องได้ค่ะ ดมได้อะไรได้ อันนี้ก็จะเด็ดทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ เด็ดทิ้ง นะ เพราะเริ่มเข้าหน้าหนาว ใบมันก็ร่วงค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ละค่ะ แล้วก็ยกออกจากน้ำ อึ๊บ เนี่ยค่ะ วางไว้ข้างนอกนะคะ ส่วนพวกหญ้าพวกนี้ก็ถอนทิ้งแค่นั้นเอง ไม่ต้องทำอะไร นานๆรดน้ำทีได้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งหรือสิบวันนะคะ เป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำ เดี๋ยวต้นต้นนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย แค่ตัด ตัดที่เป็นไอ้เนี่ยทิ้ง ตัดประมาณนี้แล้วกันค่ะ เนี่ย เนี่ย ตัดทิ้ง เนี่ย ตัดที่เป็นเครือๆเนี่ยทิ้ง แค่นี้เอง แค่นี้ละค่ะ เก็บหญ้าถอนหญ้าทิ้ง ปุ๋ยอะไรก็ไม่ต้องใส่แล้วนะคะ เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้ว ช่วงนี้ก็มันจะนอนพักผ่อน เนี่ย แค่นี้เองค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เวลานั้นมันจะออกดอกแถวนี้ละ มีสักห้าหกช่อก็ยังดีนะคะ พูดถึงปีที่แล้ว ต้นนั้นต้นมีเป็นสิบช่อเลย ปีที่แล้วนะคะ ต้นที่มันตายไป เนี่ยค่ะ วิสทีเรีย แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดแต่งกิ่งค่ะ ตัดแต่งกิ่งวิทเรีย นี่มันเป็นเขียวๆอยู่นะคะ เขียวๆ ถือว่าแข็งแรงค่ะ นี่ เขียวๆ ก็รดน้ำก็พอ ยกออกนะคะ ไม่แช่แล้ว เอ่อ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าที่มันตายตายเพราะแช่น้ำหรือเปล่า ไม่ ไม่เกี่ยวกันนะคะ เพราะว่าแช่น้ำไว้ทั้งหมดสี่ต้น ถ้ามันตายมันก็ตายตั้งแต่สองสามอาทิตย์แรกแล้วค่ะ ไม่อยู่รอดมาเป็นปีสองปีนะคะ ไม่เกี่ยว อาจจะตายเพราะสาเหตุอื่น ประมาณนี้นะคะ วิทเรียค่ะ เข้าหน้าหนาวก็ยกออก เราไม่ปลูกแช่น้ำก็ไม่เป็นไรนะคะ ปลูกลงดินก็ได้ ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าเออเขาแนะนำมาแบบนี้ก็เลยทำตามแค่นั้นค่ะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ เนี่ยต้นนี้ก็แค่นี้ละค่ะ เด็ด เด็ดก้านเด็ดใบมันออก นะคะ เหลือไว้ ถ้าช่อดอกมันจะออกแถวนี้ละค่ะ แต่มันจะออกกี่ช่อเราไม่รู้นะคะ เดือนกุมภาค่ะถึงจะรู้ว่ามันจะมีกี่ช่อ มันจะออกมาตุ่มใหญ่ๆหน่อย ช่วงเดือนกุมภา ข้างหลังกุหลาบนั้นก็รู้สึกจะ อันนี้ขุดมาจากดินด้วย หรือไม่ก็เทจากกระถางนะคะ เอามาอนุบาลไว้ ต้นที่ไม่แข็งแรง รู้สึกว่าจะมีตายอยู่ประมาณสองต้นนะคะ อย่างต้นเนี้ยตายแท้แน่นอน เพราะว่ากิ่งสีน้ำตาลกิ่งไหม้ละ นอกนั้นก็ยังเขียวอยู่ไม่เป็นไร ถือว่ารอดนะคะ นะคะ น่าจะตายสองต้นนะคะ น่าจะตายสองต้น อันนี้เพิ่งรดน้ำไปนะคะ รดน้ำเมื่อเช้า เนี่ย ตายแท้แน่นอนค่ะ กัวรูโดบานิสีเหลืองนะคะ ดูกิ่งสีน้ำตาลไหม เนี่ย ตายแท้แน่นอน เนี่ย ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใกล้จะตายแล้วมั้ง นี่ค่ะ กิ่งไม่ไหม้ เจอแบบนี้ตัดออกตัดทิ้งนะคะ เนี่ย ลามมา นี่ตายแท้ อันนี้น่าจะรอดค่ะ เนี่ย ดูกิ่งสีเขียวนะคะ เขียวเขียวเนี่ย ไม่เป็นไร น่าจะรอด ต้นนี้ก็รอด น่าจะรอด เนี่ยค่ะ แตกมา กิ่งกระโดงนะคะ แบบนี้เรียกกิ่งกระโดง แตกมาตรงหัวกะโหลกนี่ กิ่งเขียวยังงามอยู่ค่ะ เขียวตั้งแต่โคนยันยอดนะคะ เนี่ย ถ้าแบบนี้รอดแท้แน่นอน ก็ มีตายหนึ่ง แล้วก็สองตรงนั้นแหละค่ะ ตายแท้ๆ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือจะตาย เพราะว่าฝั่งเนี้ยเป็นสีน้ำตาลแล้ว ตัดทิ้งได้เลยค่ะแบบนี้ แต่ฝั่งนี้ยังเขียวอยู่ นะคะ สังเกตง่ายค่ะ กิ่งกุหลาบจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง ก็ประมาณนี้นะคะ พวกนี้ก็ อนุบาลไว้ กว่าจะถึงปีหน้า <laughs> จะเหลือกี่ต้นไม่รู้นะคะ แล้วมาดูกันอีกทีนะคะ ไอ้ข้างหลังกระถางใหญ่นั่นเป็นดอกเอ่อพุทธรักษาค่ะ ช่วงเข้าหน้าหนาวแล้วก็ตัดทิ้งหมดเลยนะคะ ตัดใบมันทิ้ง เดี๋ยวปีหน้ามันก็แตกมาค่ะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ข้างบ้านเขากำลังสร้างบ้านเสียงดังรำคาญมาก แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ